สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 4 นะครับเดือน 5 2567 นะครับก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม วันนี้แนวทางก็จะเป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับเนาะอาจจะเป็นวันหยุดหลายๆท่านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นวันทำงานหรือ OT นะครับก็ นะครับท่านใดที่มีเวลาว่างนะครับก็เข้ามารับชมแนวทางน้องแอดได้นะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาแค่เลขเด่นในรอบเดียวนะครับพี่ๆต้องขอโทษจริงๆเนาะ วันก่อนนี่สายรูดมาเด้งๆเมื่อวานนี้มาแค่เลขเด่นนะครับ ลาวสตาร์ผมให้3กับ9รูด9ผลที่ออก37053นะครับเนาะ3 3มา53เนาะของเราไม่มีนะครับ9ไม่มา ใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่53นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับให้0กับ4รูด0นะครับผลที่ออก813กับ62นะครับอันนี้ก็หลัก2เนี่ยก็ให้อยู่นะครับเนาะ0242แต่ก็ออก62นะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ สรุปแล้วมาแค่เลขเด่นในลาวสตาร์นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา รับชมกันเลยนะครับพี่ๆตอนช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนนะครับบางพื้นที่ก็ยังร้อนอยู่นะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ลาวสตาร์นะครับผม ลาวสตาร์วันนี้ผมได้เลขเด่นไปที่เลข9กับเลข5นะครับผม สายรูด ให้ไปที่เลข5นะครับ50นะครับ52 57 90 93 97 3ตัวผมให้ไปที่9 5 7นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ57 50นะครับแล้วก็97นะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ได้เลข2กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 81 83 86 21 23 28 นะครับ 3 ตัว 283 นะครับผม อันนี้ลาวสตาร์ VIP นะครับ 4 ทุ่มตรงนะครับ นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ ทุกๆแนวทางนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ